ผู้ชายที่ดีอยู่แล้ว ผมมีชื่อนันทยีนะครับนันทยา
ชื่อนันทยีแล้วพี่ชื่ออะไรล่ะจ๊ะ
อรังคยาครับ
อ๋อ
ผมถามหน่อยเถอะครับว่า
ถามอะไรล่ะจ๊ะ
คุณคนสวยเนี่ย
ฮะ
มีไอ้นั่นหรือยัง
ว่าเหรอ ก็มีแล้ววันดี
เฮ้ยไอ้อะไรไอ้นั่นน่ะอะไร
แล้วมีมานานหรือยังครับ
ถามอะไรก็ไม่รู้สิ เขาก็มีมาตั้งแต่เกิดแล้วล่ะ
เพิ่งจะเกิดได้เหรอครับ
จ้ะ
ผมหมายถึงแฟนนะครับ
เอ้า
มีแฟนหรือยัง
โถ่
เอาแล้วนึกว่าอะไรมีตั้งแต่เกิด
นึกว่าไอ้นั่น
เฮ้ย
ไอ้นั่นอะไร
ก็เห็นทำงี้นึกว่านิ้ว
ผมก็คิดว่าไอ้นั่น
อะไร
ก็คิดว่านิ้ว
จริง
ไม่มีแฟนแล้วใช่ไหม
ใจหายแวบเลย
ไม่ต้องกลัวนะครับนันทยา
นันทยายังโสดจ้ะ
เดี๋ยวไปส่งบ้าน
ถึงหน้าตาผมจะดูแย่ แต่ถ้ารักแท้และซื่อสัตย์ผมจัดเต็มนะ
แหมเข้าใจพูดซะด้วยนะพี่นันทยี นันทยาเป็นแค่ผู้หญิงจนๆเป็นผู้หญิงบ้านนอกคนหนึ่ง พี่จะเลี้ยงนันทยาได้เหรอ
จะพยายามครับ
เห็นมายังไม่ซื้ออะไรกินเลยอ่ะ
พระเอกนำชัย
หาอะไร
รักใครรักจริง เสมอ
เดี๋ยว
ขอเพียงแค่เธอที่คอยรู้ใจ ไม่ มี ได้ อยู่ เคียงกายอยู่ใกล้ทุกวินาที รักนี้ไม่มีช้ำสวง
ทำไม สัญญาจะว่ารักกัน แค่ไหน ตัวนางไปแล้วพี่จะไม่คอยห่วง
เดี๋ยวพาไปส่งบ้าน
แค่เป็น คนดี ถ้าพี่ ไม่หลอกลวงได้พบเป็นคู่ เคียงกัน
นำชัย ไม่ไกล ห่างตา เมื่อถึงเวลา จะ มาใกล้ชิด ผูกพัน
จริง
สัญญา
ได้ คู่ กัน มาสร้างผลงานให้ท่านผู้ชมชื่นใจ
เชื่อเธอคนดี
เชื่อได้จ้ะ
ไม่มีหนีไกล ห่างเห รอรำลิเกเพราะมีหัวใจ มุ่งหมาย พี่ จะอดทน ไม่มีเร่กลทำลายเชื่อใจได้ทุก เวลา
ฟังของพี่ ดังใจ
ได้
ถ้า มาเปลี่ยนไป ก็จะหนี ไม่กลับมา
ความงาม
หวาน
ไม่ธรรมดา พี่จะขอมา เคียงคู่อยู่หน้า เวที พี่จะขอมา
จ้า
เคียงคู่ อยู่หน้า เวที
โอ้โอ้โอ้หนูหน่อย
จะดีนะ
โอ้ ไปดีๆนะ